ความรักกับความลับ ตอนที่ 3 ระยะปลอดภัยที่ไม่มีจริง บางทีระยะปลอดภัยไม่ใช่การอยู่ห่าง แต่อาจคือการอยู่ใกล้แค่ไหนก็ยังไม่กล้าสัมผัส เสียงฝนยังคงตกต่อเนื่องจากเมื่อคืน แต่ไม่ใช่เสียงฝนที่ทำให้คิมนอนไม่หลับ เป็นเสียงความเงียบหลังจากคำว่า ขอโทษของอายต่างหาก ที่ก้องอยู่ในหัวไม่ยอมหาย คิมไม่รู้ว่าอายรู้สึกผิด หรือรู้สึกอะไร เธอเพียงแต่รู้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเธอหลังจากคืนนั้นเปลี่ยนไปแล้ว เช้าวันถัดมาอายยังนั่งอยู่ในครัว ใบหน้าซีดเซียวเหมือนคนที่ไม่ได้นอนเต็มตา คิมทำอาหารเช้าเรียบง่ายให้ ข้าวต้มหมูสับกับไข่ต้ม แต่ในจานของเธอไม่มีรสชาติอะไรเลย คิมไม่ได้ถามอะไร อายก็ไม่ได้พูดอะไร ต่างฝ่ายต่างนั่งอยู่คนละฟากโต๊ะ ระยะห่างเพียงไม่ถึงเมตร แต่มันเหมือนอยู่คนละโลก เมื่อคืน เราขอโทษนะ อายเป็นฝ่ายเริ่มก่อน เบาแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน เรายังสับสน เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่เราไม่อยากเสียเธอไป คิมเงยหน้าขึ้นมอง ดวงตาของอายแดงช้ำ แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ มันไม่ใช่การปฏิเสธแบบเด็ดขาด แต่มันก็ไม่ใช่การยอมรับ เธอไม่ต้องพูดก็ได้ คิมตอบ เราเข้าใจ เธอยิ้ม ยิ้มที่เจ็บ ยิ้มแบบที่เธอฝึกมาหลายปี เพื่อปกป้องหัวใจตัวเองจากการคาดหวัง ผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ อายเริ่มพูดถึงใครบางคนที่ชื่อ พี่ภพ ชายหนุ่มอายุ 30 ต้นนที่รู้จักกันในงานสัมมนา เขาเป็นอาจารย์พิเศษในคณะอื่น และดูเหมือนจะสนใจอายเป็นพิเศษ เขาน่ารักมากเลยขิม ใจเย็น ใส่ใจ ไม่เหมือนใครที่ผ่านมาเลย อายพูดด้วยสายตาเป็นประกายแบบที่ขิมคุ้นเคย เธอเคยเห็นสายตานี้มาแล้วหลายครั้ง ครั้งที่อายเริ่มชอบใครสักคน และทุกครั้ง ขิมก็ต้องเตรียมใจถอยห่าง ดีจัง เธอควรมีคนดีๆสักที ขิมตอบ ยิ้มอย่างคนที่กำลังวางยาพิษให้ตัวเองกลืนช้าๆ อายไม่ได้สังเกตเลยว่าขิมเงียบลงทุกครั้งที่พูดถึงพี่ภพ เธอเอาแต่เล่าเรื่องชายคนนั้นด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ไม่รู้เลยว่าเธอกำลังเรื้อแผลเก่าในใจของใครให้เปิดซ้ำอีกครั้ง เขาขับรถมาส่งเราที่คอนโดเมื่อคืนด้วย เขาจำได้ว่าเราชอบกินเค้กร้านไหน เขารู้ว่าเราไม่ชอบเพลงเสียงดัง เขาเลยทำเพลย์ลิสต์เงียบๆให้เราฟังตอนอ่านหนังสือ ขิมนั่งฟังทุกอย่างด้วยรอยยิ้มปั้นแต่ง เธอกำลังหายใจอยู่ในห้องที่ไม่มีออกซิเจน และอายไม่เคยรู้เลย ว่าเธอคือเหตุผลเดียวที่ขิมยังหายใจอยู่ได้จนถึงวันนี้ ดีใจที่เธอมีคนดีๆนะ ประโยคเดิม คำโกหกเดิม หัวใจที่บอบช้ำเดิม เย็นวันศุกร์ ขิมนั่งอยู่ในคาเฟ่เล็กๆแถวมหาลัย นั่งทบทวนงานและแก้ไขบทความส่งอาจารย์ โดยมีเสียงเปียโนจากลำโพงเบาๆเป็นเพื่อน แต่แล้วเสียงกระดิ่งหน้าร้านก็ดังขึ้น พร้อมร่างของอายที่เดินเข้ามาพร้อมกับพี่ภพ ขิมเงยหน้าขึ้นอย่างอัตโนมัติ และสบตากับอายในทันที สีหน้าของอายตกใจเล็กน้อย ก่อนรีบส่งยิ้ม ขิมพยายามยิ้มตอบ แต่เธอรู้ว่าตัวเองฝืน อายเดินมาทัก บังเอิญจังเลย เรากำลังจะพาพี่ภพมาดูร้านนี้พอดี ขิมยกมือไหว้พี่ภพอย่างสุภาพ อีกฝ่ายยิ้มตอบอย่างเป็นกันเอง และดูไม่มีพิษมีภัยใดๆ แต่ขิมไม่รู้ทำไม เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกลายเป็นส่วนเกินในชั่วพริบตา หลังจากทักทายไม่กี่คำ ขิมก็ขอตัวกลับก่อน อายทำท่าจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็เงียบไปในที่สุด อายเริ่มรู้ตัว แต่ยังไม่ยอมรับ หลังจากวันนั้น อายรู้สึกถึงบางอย่างในใจที่เปลี่ยนไป เธอรู้สึกไม่สบายใจทุกครั้งที่เห็นขิมเงียบไป รู้สึกหายใจไม่ทั่วปอดเวลาที่ขิมไม่ยิ้มเหมือนเดิม และหัวใจเธอเหมือนโดนบีบ เมื่อเห็นขิมเดินหันหลังจากไป เราทำให้ขิมเสียใจใช่ไหม อายถามตัวเองในกระจก เธอไม่กล้าพูดออกไป เพราะกลัวคำตอบ วันหนึ่งที่คิมไม่อยู่ ไอส่งข้อความหาอีกฝ่ายตอนเช้า แต่คิมไม่ตอบ ทั้งที่ปกติ คิมจะตอบแทบจะทันที เธอลองโทรหา ไม่มีคนรับไลน์ไป ขึ้นว่า อ่านแล้ว แต่ไม่มีการพิมพ์ตอบกลับ วันนั้นทั้งวันไอไม่มีสมาธิทำอะไรเลย และเมื่อเลิกเรียน เธอก็รีบตรงไปหาคิมที่หอ พอไปถึงกลับพบว่าประตูล็อก ปิดม่านปิดไฟเงียบ เพื่อนข้างห้องบอกว่าเห็นออกไปตั้งแต่เช้า ยังไม่กลับเลย ไอรู้สึกเหมือนใจหล่นวูบ เธอไม่รู้ว่าอะไรทำให้เธอร้อนรนขนาดนี้ แต่หัวใจมันกำลังบอกว่า เธอกำลังจะเสียใครบางคนไป คืนนั้นคิมกลับมาดึก ไอยังรออยู่หน้าห้อง เมื่อประตูเปิดออก สองสายตาก็สบกัน เธอหายไปไหนมา ไอถามเสียงสั่น คิมมองอีกฝ่ายด้วยแววตาที่เหนื่อยล้า แค่อยากอยู่คนเดียว เพราะเราใช่ไหม ไอถามทันควัน คิมนิ่ง และพยักหน้าเบาๆ ไอเหมือนจะพูดอะไร แต่ก็พูดไม่ออก คิมถอนหายใจ ลูบแขนของไอเบาๆ เราไม่ได้โกรธนะ เราแค่ไม่อยากทำร้ายตัวเองไปมากกว่านี้ คิม เรารักเธอ มันยังเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ตอนนี้เราต้องปกป้องตัวเองบ้าง ไอยืนนิ่ง น้ำตารืนขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เธอเพิ่งเข้าใจว่าการไม่เลือกอะไรเลย ก็คือการทำร้ายใครสักคนอย่างเลือดเย็นที่สุด ติดตามความสัมพันธ์ของคิมกับไอต่อได้ใน ความรัก กับความลับ ตอนที่ 4